ประการแรกเนี่ย เรามาพูดถึงเรื่อง คนมาดูกี่คนก็มีหลายเวอร์ชันเวอร์ชันตอนเช้าๆก็เป็นเวอร์ชันพวกเพื่อไทยพรรคประชาชนสีส้มก็เยาะเย้ยกันในเฟซต่างๆก็ติดรูปหัวเราะกัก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 มีคนไม่กี่พันคนเองก็มี ก็แน่นอนแหละครับมีคนที่ร่วมทำงานกันอยู่ด้วยเขาก็กังวลผมบอกไม่ต้องกังวลหรอกเองรอรับไปดีๆแล้วกันเย็นนี้เชื่อพี่สิอารมณ์คนมันทนไม่ไหวจริงๆแต่นี่มันยังเช้าไปพอตกเย็นขึ้นมาปั๊บเนี่ยก่อนผมขึ้นเนี่ยคนเต็มไปหมดละทีนี้ทางตำรวจเนี่ยก็เป็นหน้าที่ตำรวจซึ่งเราก็ไปว่าเขาไม่ได้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยระดับผู้การหรือระดับพันตำรวจเอกก็เจ้าใจนายคนไม่กี่พันคนครับนายนี่คือสไตล์ตำรวจแต่เผอิญโชคดีก็ต้องพูดกันไม่ได้ชมเชยกันนะฮะถ้าเป็นตำรวจยุคก่อนก่อนผบ.ตร.คนนี้เนี่ยก็อาจจะจบลงด้วยคนมาหมื่นกว่าคนแต่เบิร์นผบ.ตร.คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่เวอร์วังมากมายนักก็มีการรายงานว่าประมาณ สามหมื่น กว่าคนก็เลยงงว่า สามหมื่น กว่านี่ สามหมื่น กว่านี่ตำรวจให้เกียรติแล้วนะ ปกติมันไม่ให้ไม่เกินหมื่นหรือหมื่นต้นๆปรากฏก็มีคนเราใช้โดรนนะฮะบินเพื่อถ่ายรูปดูเหตุการณ์แล้วโดรนก็จะจับพวกกลุ่มคนชุมนุมแล้วคนแล้วเอาแล้วก็เราเองเราก็ส่งส่งข้อมูลทางด้านโดรนเนี่ยภาพเนี่ยไปให้กับ เอ ไอ ChatGPT ใช่ไหม ChatGPT ก็คำนวณออกมาประมวลออกมาว่ามีคนประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนอันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะหลายหลายคนก็ทำแบบที่ที่ที่ทางทีมงานผมทำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมครับประชาชนไม่ได้โง่อีกต่อไปแล้วอาจจะไม่มีปัญญาที่หาข้อมูลด้วยตัวเองเลยต้องใช้พึ่ง เอ ไอ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาก็พอจะรู้ว่าเขาควรจะไปหาข้อมูลได้ที่ไหนทีนี้หลายคนก็บอกน่าจะประมาณ แปดหมื่น ผมกลับเป็นคนที่ฟันธงว่าประมาณแสนหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าเวลาโดรนมันบินขึ้นมาแล้วถ่ายภาพเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปที่สกายวอล์กได้สกายวอล์กเนี่ยที่ยาวเหยียดไปเลยนะทุกเป็นชั้นๆเลยนะฮะเต็มแน่นเอียดไปหมดจนไม่มีที่เดิน ไม่มีที่เดินจริงๆเพราะฉะนั้นสกายวอล์กพวกนี้เนี่ยต้องมีหมื่นสองหมื่นคนถ้าบวกแปดหมื่นก็ต้องเป็นแสนหนึ่งนี่ยังไม่นับกับคนที่เข้าไปนั่งกินกาแฟนั่งกินอาหารหลบฝนและขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูถ่ายทอดสดอีกทุกแห่งเพราะฉะนั้นพูดเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยเพื่อความยุติธรรมผมว่าประมาณแสนคนท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมคนที่ไปประมาณนั้นทีนี้ปรากฏการณ์ของคนเข้ามาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันทำให้คนสองกลุ่มตกอกตกใจแถวบ้านผมเขาเรียกว่าประสาทแดกคือพวกพรรคเพื่อไทยคนที่ประสาทรับประทานประสาทแดกมากที่สุดและออกมาแถลงข่าวหน้าตาเฉยอย่างหน้าด้านๆชื่อณัฐวุฒิใสเกลือคือคิดอะไรไม่ออกก็บอกว่าเพราะว่ามีพรรคการเมืองส่งคนเข้ามา คุณณัฐวุฒิผมไม่รู้จะพูดถึงคุณยังไงเอาเป็นว่าผมไม่ว่านะเพราะคุณทำหน้าที่คุณรับเงินเจ้านายคุณมาคุณก็คือหมาตัวหนึ่งที่คอยเห่าให้เจ้านายคืนเพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินอีกพรรคหนึ่งซึ่งตกใจมากคือพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มเพราะเขาภูมิอกภูมิใจนักกับการชุมนุมของเขาทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นพวกสามนิ้วเอ่ยพวกโน้นพวกนี้เอ่ยก็ปรากฏว่าตกอกตกใจหมดก็เลยมาจับเอาประเด็นที่ผมยุให้ทหารเข้ามาปฏิวัติเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังว่าคนเราเนี่ยมีการศึกษาแล้วถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่แม่งโกหกพกลมจริงๆอ่านภาษาไทยยังไม่ทะลุนะตอนที่มันฟังผมพูดมันคงหูมันดับมั้งเจตนารมณ์ชั่วร้ายมากการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการกดดันไล่นายกรัฐมนตรีที่ไม่ยอมต่อสู้เพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูบ้านเราคือเขมรเพียงเพราะว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันทางครอบครัวให้ออกจากรัฐบาลเงินทั้งหมดที่บริจาคมาเนี่ยโปร่งใสเราใช้เงินในการทำเวทีค่าจัดการบริการทั้งหมดไม่เกินสองล้านบาทเราน่าจะเหลือยี่สิบสี่ใช่ไหมอาจารย์ประเทศ
ตอนนี้ยี่สิบล่าสุดเลยนะครับ
ฮะ
ประมาณยี่สิบแปดแล้วครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหม
ครับ
ถ้ายี่สิบแปดเราเหลือยี่สิบหก ยี่สิบหกล้านบาทเราจะไปทำอะไร
ยี่สิบแปดนี่หักค่าใช้จ่ายแล้วด้วยครับ
หักไปแล้วนะ
หักแล้วด้วย
ก็เหลือยี่สิบแปดล้านยี่สิบแปดล้านเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของท่านผู้ชมที่บริจาคมาเราลงบัญชีไว้หมดละอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเราจะเอารายชื่อทุกคนที่บริจาคนะฮะเอามาลงที่เพจมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินท่านผู้ชมเข้าไปดูได้เลยท่านผู้ชมบริจาคมาห้าบาทก็จะมีชื่อล้านบาทก็มีชื่อห้าแสนมีชื่อแต่มีแค่ชื่อต้นนะครับเราไม่ใส่นามสกุลนั่นก็เพื่อแสดงความหนาปึกเอาเงี้ยมีคนบริจาคมาเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีชื่อทุกคนเรายืนยันได้เรื่องที่สองอาจารย์ปานเทพนะฮะได้ติดต่อกับผู้อำนวยการของกองทัพภาคสองแล้วว่ากองทัพภาคสองต้องการอะไรบ้างเขาบอก list รายชื่อมาแล้วเขาต้องการรถขุดเขาต้องการโดรนเขาต้องการโซลาร์เซลล์เราจะไม่เอาเงินก้อนนี้ไปมอบให้กองทัพบกเพราะถ้ามอบให้กองทัพบกมันก็จะเข้าไปสู่ระบบราชการกว่าจะได้ของโน่นอีกยี่สิบสี่เดือนข้างหน้าต้องผ่านการประมูลเราไม่เราก็บอกเลยว่าท่านต้องการอะไรท่านต้องการที่ด่วนที่สุดท่านบอกต้องการโดรนเราก็บอกว่านี่ยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะท่านต้องการโดรนท่านก็บอกว่าเราก็บอกท่านบอกท่านบอกสเปคมาหรือดีที่สุดท่านคิดว่าซื้อจากร้านไหนที่ท่านมั่นใจบอกชื่อมาเราก็จะติดต่อร้านนั้นมาให้เขาคิดราคาเราก็อาจจะขอพิเศษหน่อยให้เขาคิดถูกหน่อยแล้วเราก็จะมอบเงินก้อนนั้นให้เขาส่งโดรนให้กองทัพภาคสองทันทีเลยถ้าอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายและรวดเร็วทันใจเหมือนรถขุดเช่นกันกองทัพบอกแล้วว่าอยากได้คูโบต้าอ้าวไม่เป็นไรรุ่นไหนบอกมานะฮะทั้งหมดนี้เราจะใช้เงินที่เหลือประมาณยี่สิบหกล้านบาทเนี่ยให้หมดทุกบาททุกสตางค์แล้วเราก็จะกลับไปเหมือนเดิมก็คือว่ามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะก็จะมีเงินเหลืออยู่ดั้งเดิมมูลนิธิที่จะทำงานเพื่อนำความถูกต้องมาสู่ประชาชน สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท sondhitalk